ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PR นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire กันอีกแล้วนะครับ ก็เล่นอยู่เกมเดียวนะ ซึ่งวันนี้นะครับมันก็ได้มีกิจกรรมใหม่ เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยนะ ก็มันจะเป็นแบบชุด1ใน4ชุดจตุเทพนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแบบชุดยังไงแบบชุดสัตว์เทพชุดแรกนะครับ ที่มันเข้ามานะ อันนี้ก็แบบเข้ามา อันนี้ของเสียตังค์ชิ้นแรกนะที่เข้ามานะ ชุดสัตว์เทพนะครับ ซึ่งแล้วก็มันจะเข้ามาในทางด้านของตู้หมุน8ตีนะครับ หมุน8ครั้งนั่นเองนะ
Okay.
ซึ่งก็แน่นอนนะแบบเข้ามาในตู้แบบนี้นะผมว่าต้องสุ่มจนหมดตู้แน่นอนนะครับ ซึ่ง เขาก็แบบให้เราเลือกของ2อย่างที่เราไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็เราก็กดหมุนได้เลยนะครับ มันจะขึ้นให้เรากดหมุนนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้กด เลือกของ2อย่างที่ผมไม่ต้องการออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้หมุนเล่นๆไปแล้ว1ครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 3,716 เพชรนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า มันจะต้องเหมาหมดตู้หรือเปล่า หรือว่า มันจะออกก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใช้กี่เพชรนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะวันนี้ ก็มาเดี๋ยวก็มาสุ่มต่อกันเลยนะครับมา ยังไงจังหวะนี้ จะได้อะไร โอ้โห ได้กล่องซองควง ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ต่อเลย มาต่อครั้งที่3กันเลยนะครับ ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห ตามสเต็ปนะ กล่องสุ่มแต่กินปืนนะครับว่าก็เปิดไปแล้ว โอ้โห คิดว่าถาวรนะเมื่อกี้ ก็มาสุ่มต่อกันเลยนะ ก็เมื่อกี้แบบเปิดได้อันนี้มานะครับ กล่องสุ่มแต่กินปืนนะ เอ้ยไม่ใช่เปิดดิ สุ่มได้กล่อง skin ปืนมานะครับ มา แล้วก็มาต่อกันเลยนะ มา จะได้อะไรครั้งนี้ โอ้โห ตามสเต็ปนะ กล่องสุ่มสกา โอ้โห ก็มา ครั้งนี้ก็299เพชรนะครับ มันจะได้อะไร โอ้โห ตามสเต็ปนะฮะ ต้องหมดตู้แน่นอนผมเชื่อนะ เดี๋ยวก็มาต่อกันเลยนะครับ หมดตู้ชัวร์ๆเฮ้ย เอาว่ารางวัลใหญ่ออกว่ะ เฮ้ย รางวัลรองออกก่อนว่ะ เฮ้ย ครั้งต่อไปนี่ต้องเป็นชุดแล้วแหละว่า499ยังไงครับ จังหวะนี้จะได้ชุดไหม มา ยังไงครับ ครั้งนี้499จะได้ชุดไหม ชุดจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะ มา ผมขอให้ชุดออกเถอะนะ โอ้โห ไม่ใช่นะ ก็ต้องเหมาหมดตู้อีกเช่นเคยนะครับ นะ ก็ครั้งนี้ก็ไม่ต้องลุ้นนะครับ ยังไงก็ได้ชุดอยู่แล้วนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับสุดยอดไปเลย พยัคฆ์สวรรค์นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือแบบชุดเสือขาวนะครับ มาเดี๋ยวก็ผมขอแบบเข้าไปเปิดในครั้งนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะสรุปไปให้ทุกคนก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ได้สรุปเพชรมาให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทั้งหมดนะผมก็หมดเพชรไป 2,252 เพชรนะครับ 2,252 เพชรนะ ถ้าเหมาหมดตู้สุ่มหมดตู้นะก็ 2,252 เพชรนะครับก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวก็มาดูชุดกันเลยนะครับชุดที่ผมได้มาเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบชุด ใหม่ตัวนี้เลยนะครับนี่ชุดแบบสัตว์เทพตัวแรกนะครับนี่โอ้โหอยากเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่โอ้โหจะเป็นแบบสัญลักษณ์ของสัตว์เทพนะครับ หนึ่งในสี่จตุเทพอ่ะ นี่แล้วก็ ยังไงแบบอะไรก็ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกเลยแบบ ผมก็งงเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเท่ดีนะชุดนี้ ก็ในทางด้านของเสื้อนะครับนี่โอ้มันก็จะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์เสือออกมานะครับโอ้โหก็ถือว่าสวยมากๆนะ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบหน้ากากกับเสื้อของมันมากๆนะชุดนี้ผมก็ชอบแค่2อย่างเท่านั้นนะครับตรงผมก็เกือบจะดีแล้วนะครับถ้ามันไม่มีแบบไอ้มัดจุกข้างหลังให้ผมยาวๆนี่นะครับก็สวยนะ ก็แบบเสียงผมอาจจะแอบๆหน่อยนะครับก็เพราะว่าแบบไม่ค่อยสบายนะก็แบบเจ็บคอแล้วก็เสียงแอบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็มาเปิดใช้งานทันทีไปเลยนะครับมาเปิด มา เซตนึงก็จะมี5ชิ้นนะครับนี่สวมใส่ไปเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิเซตนึงก็จะมี6ชิ้นนะครับขออภัยพูดผิดนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเลย อ่ะนี่นะครับเซตนึงก็จะมี6ชิ้นนะก็จะมีเป็นทางด้านของลายหน้าทรงผมแล้วก็ หน้ากาก แล้วก็รองเท้ากับกางเกงและก็เสื้อนะครับซึ่งชุดนี้ก็ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนก็คงชอบเสื้อกับผ้าปิดปากของมันนะครับ ก็เพราะว่าแบบเท่มากๆเลยนะชุดนี้ นี้นะครับแบบในทางด้านของเสื้อมันนะมันก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเท่มากๆสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ ชุด อะไรวะมันชื่อ ผมลืมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ อ่ะนี่ โอ้แบบตอนที่อยู่ในตู้เมื่อกี้มันไม่ใช่ชื่อนี้นะมันชื่อว่าอะไรวะพยัคฆ์สวรรค์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็แบบพอแบบมาดูในคลังแบบนี้นะครับพอเปิดออกมาแล้วนะมาดูทีละชิ้นนะมันจะชื่อว่าเบียกโกะพยัคฆ์สวรรค์นั่นเองนะครับก็ชื่อไม่เหมือนกันนะ งง อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในทางด้านของชุดเบียกโกะพยัคฆ์สวรรค์นั่นเองนะครับก็นี้โอ้โหจะมีเอฟเฟกต์เสือขึ้นมาข้างหลังนะ เดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์ใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่โอ้โหจะมีแบบเป็นเสือ สรุปเนี่ยแบบมันเป็นชุดเสือม่วงหรือชุดเสือขาวกันแน่นะ ผมว่าแบบน่าจะเป็นเสือม่วงมากกว่านะเดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์ขึ้นมาใหม่อ่ะนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในทางด้านของเสื้อมันนะครับมันก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้แบบชุดเบียกโกะพยัคฆ์สวรรค์นะครับเมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับชุดนี้ซึ่งเสื้อมันจะเป็นแบบเสื้อโค้ทนะครับหรือว่าเสื้อกันหนาวนั่นเองนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นรูปของ ตาของสัตว์เทพนะครับแล้วก็ตรงแขนนะมันก็จะเป็นแบบเป็นลายนะครับมันก็จะเป็นแบบลายเสือนะแต่อันนี้แบบจะเป็นลายเสือแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะ แล้วก็กางเกงของมันนะครับกางเกงของมันเนี่ยก็ กางเกงมันมีหางด้วยเหรอ กางเกงของมันนะครับก็จะเป็นแบบกางเกงสีดำนะแล้วก็จะมีแบบเป็นสายสีม่วงออกมาสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ตรงเข่าหรือว่าตรงขามันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรแบบเป็นเกาะเป็นเหล็กอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ แล้วก็หน้ากากของมันนะครับหน้ากากของมันก็จะเป็นแบบ เป็นยังไงแบบเป็นเสือนะครับเป็นเสือแบบคาบคัมภีร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากๆครับแล้วก็จะมีเขี้ยวด้วยนะ แล้วก็ทรงผมนะครับทรงผมมันก็จะเป็นแบบ ทรงผมอะไรไม่รู้นะเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้านี่ก็จะเป็นแบบ สีเทานะครับรองเท้าจะเป็นสีเทาๆขาวๆหน่อยนะครับแล้วก็ มันจะเป็นแบบพื้นสีม่วงนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรงรองเท้าข้างหลังนะครับมันจะมีจุดสีแดงอยู่2จุดด้วยนะครับ
Okay.
ก็ประมาณนี้เลยนะครับในทางด้านของชุดเบียโกะสวรรค์นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะชุดนี้แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็มองว่าสวยมากๆเท่มากๆนะครับชุดนี้นะถ้าถามผมว่าผมชอบมากแค่ไหนนะก็ชอบมากๆครับผมให้9เต็ม10เลยละกันนะครับก็เพราะว่ามันสวยดีนะ นี่แหละผมให้ดูอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กับหมัดม่วงให้ดูนะครับถ้าใส่กับหมัดม่วงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะเท่ผมว่ามันน่าจะเท่กว่าหมัดไฟนะเพราะว่าแบบมันจะเข้ากันหรือไม่ก็ใส่หมัดน้ำแข็งนะครับนี่หมัดน้ำแข็งโคตรเท่ ถ้าใส่หมัดม่วงเนี่ยโอ้โหสีเดียวกันเป๊ะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เหมาหมดทั้งตู้นะครับก็ใช้เพชรอยู่ที่ 2,252 เพชรนะครับซึ่งถ้าใครชอบหรือว่าใครอยากได้ก็ สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นะครับซึ่งกิจกรรมมันก็มาแค่8 วัน 9 วันเท่านั้นนะครับมันก็จะหมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวพลาดไปเดี๋ยวมันก็นานอีกนะครับกว่าจะกลับมา แต่ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ซึ่งผมก็ไม่สบายนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เสียงแบบแหบๆหน่อยนะก็ขอกำลังใจหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไปแล้ว